Welcome to Thai SME Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai SME Podcast สำหรับคนที่อยากหางานมาทำที่บ้าน หาอาชีพเสริมอยากมีรายได้ EP ที่ 40 จะพามาดูกันว่ามีงานอะไรบ้าง เผื่อคุณผู้ฟังจะได้มีตัวเลือกไว้เป็นแนวทางกัน
10 งานพิเศษ หางานทำที่บ้านใครๆก็ทำได้ ในช่วงที่มีคนตกงานว่างงานเป็นจำนวนมาก หากต้องอยู่บ้านเฉยๆ นอกจากจะเบื่อแล้ว หลายคนอาจจะเครียดกับรายได้ที่ไม่มีเข้ามา ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุด คือการหางานพิเศษ อาชีพเสริม ซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่ทำได้จริง และสามารถทำได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเพิ่มเติม เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ได้รวบรวมแนวคิดและรูปแบบการทำงานพิเศษที่สามารถทำได้ที่บ้านหลายอย่าง ซึ่งเป็นงานที่เรารู้จักและคุ้นเคยอย่างดี โดยบางงานเราอาจรู้จักกันมานาน แต่ก็ไม่เคยได้ลงมือทำอย่างจริงจัง วันนี้เราจึงขอรวบรวม 10 งานพิเศษทำง่ายๆได้ที่บ้านมาฝากกันค่ะ 1. ขายของออนไลน์ การขายของออนไลน์เริ่มต้นได้ง่ายๆ ถ้าไม่อยากสร้างเว็บไซต์เอง เราก็อาศัยการขายบนแพลตฟอร์มที่มีแล้วอย่าง Lazada หรือ Shopee ที่มีข้อดีคือประหยัดเวลาในการทำตลาด และเราจะมีลูกค้าเข้ามาเอง โดยไม่ต้องเสียเวลาในการโปรโมทให้มากนัก หรือถ้าไม่ชอบการขายออนไลน์แบบนี้ ก็ยังมีอีกวิธีขายแบบ Dropship เป็นตัวแทนระบบจำหน่ายที่มีรูปแบบแตกต่างจากตัวแทนจำหน่ายปกติ ตรงที่ผู้ที่เป็นตัวแทนไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าระบบนี้จะเป็นการนำเสนอของคนอื่นมาขาย โดยที่เราไม่ต้องสต็อกเอาไว้ หรือส่งของเอง แค่นำข้อมูลสินค้าจากผู้ขายอื่นมาใช้ และบวกกำไรเพิ่มในการขาย เมื่อขายได้ก็เพียงแต่แจ้งให้เจ้าของสินค้าจัดส่งให้กับผู้ซื้อ แล้วจึงจ่ายเงินค่าสินค้า ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำงานของระบบนี้จะทำให้ตัวแทนจำหน่ายสินค้าไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าหรือลงทุนกับค่าสินค้าใดๆ ก็สามารถเริ่มขายได้ สำหรับใครที่ตอนนี้ว่างงานอยู่อยู่บ้านเฉยๆ ลองเลือกวิธีขายของออนไลน์ที่เหมาะกับตัวเอง สามารถสร้างรายได้ที่ดีได้อย่างแน่นอน 2. Graphic Design คนที่มีความสามารถด้านการใช้โปรแกรมออกแบบ เพียงแต่ต้องรู้จัก present ตัวเองให้คนอื่นรู้จักยิ่งถ้ามีผลงานก็จะยิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลายคนจึงเริ่มต้นจากทำงานประจำเพื่อให้ได้รู้จักลูกค้า ได้มี contact กับคนอื่น และมีประสบการณ์ระดับหนึ่ง หลายคนที่ผันตัวมารับงานกราฟิกเอง ซึ่งการหารายได้จาก graphic design ก็มีหลากหลายแบบ เช่น รับออกแบบแบนเนอร์ คัทเอาท์ทำได้ตั้งแต่วางโครงร่างทำกราฟิกมาเป็นไฟล์ภาพสำหรับนำไปใช้ต่อ ราคาก็หลักพันบาทต่อชิ้น หรือจะเลือกรับออกแบบโลโก้ของร้านค้าและบริษัทต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องทำงานตามแนวคิดของเจ้าของธุรกิจที่เราต้องรู้จักพูดคุยและตกลงเรื่องของรายละเอียดการทำงานให้เข้าใจ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบอินโฟกราฟิก และการรับทำเทมเพลตกราฟิก ที่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการรับงานตามคอนเซปต์ของลูกค้า สำคัญของการเป็นกราฟิกดีไซน์คือต้องตรงต่อเวลา รับปากงานเสร็จต้องเสร็จ และเป็นงานที่มีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้าไว้วางใจและบอกต่อผู้อื่นให้เรามีฐานลูกค้ามากขึ้น 3. รับจ้างทั่วไป หากต้องอยู่บ้านและไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ลองเปลี่ยนมาทำงานรับจ้างทั่วไป ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเรารับจ้าง ช่องทางง่ายๆก็คือในสื่อโซเชียล และบอกให้ชัดเจนว่าเราทำอะไรได้บ้าง เช่น ความรู้ด้านงานช่าง รับซ่อมท่อน้ำ เดินสายไฟ หรือมีความสามารถด้านการจัดการ สวน พรวนดิน ปลูกต้นไม้ หรือจะรับจ้างทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้าน รีดผ้า ซึ่งงานรับจ้างเหล่านี้อาจดูเป็นงานที่ใช้แรงเข้าแลกเงิน แต่หากเราบริการดี สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอาจมีการบอกต่อๆกัน ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าเราจะรับจ้างทำอะไรก็ตาม ควรให้ผลงานเป็นตัวการันตีคุณภาพ ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ และรู้สึกได้ว่าไม่เสียดายเงินที่จ้างเรามา 4. รับงานฟรีแลนซ์ ช่วงที่งานหายากสมัครงานที่ไหนก็ลำบาก ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนความรู้ที่มีมาเป็นงานพิเศษ ซึ่งปัจจุบันมีเว็บไซต์ให้เราประกาศรับงานฟรีแลนซ์จำนวนมาก คนที่มีความรู้ความสามารถ เช่น มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ออกแบบกราฟิก โปรแกรมเมอร์ ภาษาอังกฤษ ลองหาช่องทางในการรับงานฟรีแลนซ์ที่มีข้อดีคือ มีอิสระไม่จำกัดเรื่องของเวลาเข้างาน แต่ต้องมีความรับผิดชอบ และทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างมีคุณภาพ อันจะส่งผลให้เราได้กลายเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนมากขึ้น และจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้ และที่สำคัญการรับงานฟรีแลนซ์จะเป็นการฝึกประสบการณ์ให้เราได้ทำงานมากขึ้น มีทักษะมากขึ้น อาจเป็นผลดีในวันข้างหน้า หากคิดจะลองไปสมัครงานตามบริษัท ที่คราวนี้เราอาจจะมีประสบการณ์อย่างโชกโชนแล้ว 5. ทำน้ำสมุนไพรขาย กระแสรักสุขภาพตอนนี้ถือได้ว่ามาแรง ถ้าอยู่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไร การทำน้ำสมุนไพรก็เป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพที่น่าสนใจ และมีสมุนไพรหลายอย่างที่เอามาขายได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฟ้าทลายโจรที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณป้องกันและลดเสี่ยงการติดเชื้อโควิด-19 ได้ หรือจะเป็นน้ำสมุนไพรอื่นๆที่มีสรรพคุณในการป้องกันโรค เช่น น้ำใบบัวบก น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำขิง น้ำอัญชัน เป็นต้น วิธีการทำน้ำสมุนไพรเหล่านี้ก็ไม่ยาก ขอแค่ให้สะอาด บรรจุในแพ็กเกจที่ดี มีการตลาดที่ชัดเจน น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพสร้างรายได้ที่ดีมาก 6. ปลูกต้นไม้ขาย ต้นไม้ที่ขายก็อาจจะเริ่มจากง่ายๆ เช่น ไม้ขนาดเล็ก ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้มงคลต่างๆ ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มแบบไหน แนะนำว่าให้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต ดูเทรนด์ต้นไม้ที่คนส่วนใหญ่มีความต้องการ ดูวิธีการปลูกว่าเขาทำอย่างไร และเริ่มศึกษาและลงมือทำจากทีละน้อยๆ ที่สำคัญต้องใส่ไอเดียลงไปจะดีมาก เช่นการเพ้นลายกระถางที่สวยงาม DIY กระถางให้เพิ่มมูลค่าต้นไม้ได้ นอกจากนี้การเพิ่ม story ให้กับสินค้าเช่น บอกเล่าสรรพคุณว่าต้นไม้มงคลที่เราจะปลูกขายนี้ดีอย่างไร มีคุณค่าอย่างไรกับผู้ซื้อ ยุคนี้การตลาดออนไลน์มาแรง ถ้าสินค้าเราดียังไงก็ขายได้ 7. รับเลี้ยงเด็ก งานนี้สงวนไว้สำหรับคนที่รักเด็กโดยเฉพาะ แต่หากทำได้เชื่อว่ารายได้ดีเกินคาด ถึงขนาดอาจจะขยายกิจการเป็นเนอร์เซอรี่ย่อมๆได้เลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องสำรวจพื้นที่ก่อนว่ามีคนสนใจให้เรานำเด็กมาเลี้ยงมากน้อยแค่ไหน เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้เห็น เช่น มีพื้นที่สะอาด สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานครบถ้วน สุขาลักษณะดีเหมาะสมกับเด็ก การเริ่มต้นในช่วงแรกเราอาจจะรับเด็กเพียงแค่ 1-2 คน เริ่มจากคนที่รู้จักที่ไว้ใจเรา และเมื่อผลงานดีก็จะกลายมาเป็นการบอกปากต่อปาก ลูกค้าเราก็จะมากขึ้น สำคัญคือมาตรฐานของเราต้องดีเสมอต้นเสมอปลาย รักเด็กทุกคนเหมือนรักลูกตัวเอง อาชีพรับเลี้ยงเด็กสามารถสร้างรายได้แบบรายวันหรือเหมารายเดือน แล้วแต่ความเหมาะสม 8. งานแฮนด์เมดคำว่างานแฮนด์เมดคืองานฝีมือทั่วไป ซึ่งปัจจุบันมีงานโหลมากมายตามอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราควรที่จะเลือกงานที่เชื่อถือได้ บางงานก็มีการหลอกลวงให้เราสมัคร และพูดให้หลงเชื่อว่าจะมีการรับชิ้นงานในราคาที่สูง เมื่อเราสมัครและทำชิ้นงานบางครั้งก็บ่ายเบี่ยง และติว่างานไม่สมบูรณ์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีและเลือกรับงานจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น มีคนเคยทำและมีรายได้จริง เป็นต้น การรับงานโหลหรืองานแฮนด์เมดต่างๆ รายได้ขึ้นอยู่กับฝีมือและความสามารถ ซึ่งเป็นรายได้ที่หมุนเวียนที่ดีในครอบครัว 9. สอนพิเศษ อาชีพสอนพิเศษยังมีความน่าสนใจมาก และหากทำจริงจังอาจถึงขั้นสร้างรายได้ที่ดีกว่างานประจำ แต่ทั้งนี้คนที่จะสอนพิเศษให้กับคนอื่นได้ ตัวเองต้องมีความรู้ที่มากพอ มีทักษะที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจได้ โดยเฉพาะการสอนวิชาสำคัญอย่างเช่น ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ เราต้องรู้จักการสอนให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความชำนาญมากขึ้นอัตราค่าจ้างโดยส่วนใหญ่คิดเป็นรายชั่วโมงขั้นต่ำ 250-300 บาท หากเป็นติวเตอร์ที่มีลูกศิษย์หลายคน 1 วันสอน 2 คน รายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท และหากมีคนเรียนทุกวันรายได้ของเราก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย 10. รับพิมพ์เอกสารงานแปล แม้ว่าสมัยนี้คนส่วนใหญ่จะมีคอมพิวเตอร์ แต่การรับพิมพ์เอกสารก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้ที่น่าสนใจ สำคัญคือเราต้อง present ตัวเองให้ลูกค้ารู้จัก โดยอาจจะโพสต์รับงานในเว็บไซต์ต่างๆ บอกรายละเอียดของงานที่เราทำได้ ค่าแรงที่ต้องการ หรือหากมีทักษะด้านภาษา อาจรับพวกงานแปลที่เชื่อได้ว่าจะมีคนสนใจเป็นจำนวนมาก หรือเราอาจจะหางานคีย์ข้อมูลของทางเว็บไซต์ ก็เป็นอีกช่องทางสร้างรายได้ที่น่าสนใจ ทั้งนี้เราควรให้ความสำคัญกับคำว่าบริการที่ดีจะช่วยให้มีลูกค้าเข้ามาหาเราได้เยอะขึ้นด้วย การทำงานที่บ้านงานพิเศษ จึงไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นแค่งานโหลหรืองานฝีมืออย่างเดียว แต่งานพิเศษคืองานที่เราทำได้แบบง่ายๆ อาจใช้ความรู้ความสามารถของเราเป็นตัวตั้ง และหาช่องทางสร้างรายได้จากจุดนั้น หรือถ้าหากมีไอเดียที่ดีหน่อย ก็อาจจะผสมผสานร่วมกัน ยิ่งทำให้น่าสนใจได้มากขึ้นอีกด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ